เฮาสิพากันลงสอนแล้ว เดี๋ยวเฮากำลังมาพบกับผมกับช่อง Hin Channel ครับ มื้อนี้ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากครับ
หลายเด้อ มันหลายเด้อเมียเด้อ
ตอนนี้มันสิมีกุ้งบ่
มันไปหลาย
ตัวที่สองครับ สวัสดีครับ พบกับผมมื้อนี้ช่อง Hin Channel ครับ มีสิพามาหาเหยื่อไปใส่เบ็ดครับ ว้าว เฮ็ดเบ็ดโฟมไว้แล้ว ตอนนี้กำลังหาเหยื่อ ตอนนี้ได้แมงจีซอนมาประมาณ ที่เราต้องการคือไส้เดือน เพราะว่าถ้ามีไส้เดือนเรา เหยื่อที่ปลาช่อนปลาดุกพวกปลาธรรมชาติชอบจะเป็นไส้เดือนครับ
ว้าว ไส้เดือนมีในน้ำไหม
ไส้เดือนนี่ในน้ำไม่มีครับ
แล้วมันรู้ได้ไงว่ามันชอบ
เพราะทุกครั้งที่ใส่เหยื่อไส้เดือนนี่จะได้ปลาช่อนครับ นี่คือเบ็ดที่เราจะใส่ในวันนี้ครับ เป็นเบ็ดโฟมครับ ส่วนนี้ก็ นี่ เหยื่อที่เราจะใส่นี่ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นเหยื่อกีชอนครับ เป็นเหยื่อกีชอน นี่ นี่ เราจะปักทิ้งไว้ เราจะลองดูว่ามันจะได้ไหม นี่ที่เราปักมันจะ เนี่ยครับ มันจะลงจมไปตรงเนี้ย สังเกตได้ครับ นี่ เห็นตรงขาวๆไหมครับ นั่นคือเบ็ดปุ่มที่เราโยนลงไปครับ เราจะรอดูว่ามันจะติด มีการกินของปลาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องคอยอีกประมาณสัก 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะมายามเบ็ดกันนะครับ นี่คือใส่เหยื่อหลังที่สองครับ ก็ เดิมครับ เป็นเหยื่อของ แมงกีชอนครับ ตรงนี้เราจะลองดูว่า เหยื่อตรงเนี้ย มันจะติดหรือเปล่า นี่ เราก็ จะมาดูกันว่าเหยื่อกีชอนเนี่ย จะ ผลตอบรับจะดีไหม เราก็ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นว่าสามหลังที่เราใส่ไปเนี่ย จะติดไหม การปักเหยื่อแล้วก็ ใช้แบบสูตรดั้งเดิมครับเกาะด้านหลัง ของเหยื่อ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เหยื่อนี้จะได้ผลหรือเปล่า ปกติเหยื่อกีชอนนี่เขาจะ เป็นของโปรดของเขาอ่ะ เขาจะชอบติดดีมากเลยปลาช่อน นี่ครับ อื้อหือ ยังครับ เราจะลองใส่เป็นเหยื่อของไส้เดือนดูครับว่าจะมีปลามากิน หนึ่ง สอง สาม
มาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เนี่ย ผมจะใส่ไว้สามเหยื่อ กุ้ง แล้วก็แมงจีชอน แล้วก็ไส้เดือนครับ เราจะมาดูกันว่าผลตอบรับทั้งสามเหยื่อเนี่ย จะมีปลาติดสักตัวไหม
ปลากินกุ้งด้วยเหรอ
กินครับ ครับผม นี่ก็คือเหยื่อกุ้งครับ ที่เรามีอยู่ เราจะใส่กันสามเหยื่อ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เราต้องมารอลุ้นครับ อีกประมาณสัก 1 ชั่วโมง เราจะมายามเบ็ด เราต้องรอลุ้นว่า สักตัวไหม เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะครับ ครับผมอีกประมาณ1 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันว่าจะมีปลา ฮุบเหยื่อ ไหม ครับ นี่ครับผลงานนี่คือเหยื่อดินครับ นี่คือตัวที่สองครับ ไงครับ ยอดครับ นะครับ ไงครับ เหยื่อ เจอแจ็คพอตครับ เหยื่อแมงกีชอนครับ น่าจะ9 ขีดครับตัวนี้ ใหญ่มากครับ ผลงาน ครับผม นี่คือ ทีเด็ดนะครับอันนี้เราก็ได้กัน2 ตัวครับปลาช่อน นี่คือเหยื่อกีชอนครับ ก็วันนี้ก็ เข้าเป้าครับตามที่ตั้งไว้2 ตัว เบ็ด10 ลังครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ